ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 8 เดือนกันยายน และพระวจนะของพระเจ้าในสดุดีบทที่ 42 ข้อที่ 5 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จิตใจของข้าพระเจ้าเอ๋ยไฉนเจ้าจึงฝ่ออยู่ ไฉนเจ้าจึงกระสับกระส่ายภายในข้าพระเจ้า จงหวังใจในพระเจ้าเพราะข้าพระเจ้าจะถวายสดุดีแด่พระองค์ อีกผู้ทรงเป็นความอุปถัมภ์และพระเจ้าของข้าพระเจ้า และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน 2 โครินธ์บทที่ 13 ข้อที่ 4 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าเพราะถึงแม้ว่าพระองค์ทรงถูกตรึงเพราะทรงอ่อนพระองค์ยังทรงพระชนอยู่เพราะฤทธิเดชของพระเจ้าเพราะว่าเราก็อ่อนด้วยกันกับพระองค์ แต่เรามีชีวิตเป็นอยู่กับพระองค์เพราะฤทธิเดชของพระเจ้าและพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในเยเรมีบทที่ 31 ข้อที่ 25 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าเพราะเราจะให้จิตใจที่อ่อนละอานั้นอิ่มและจิตใจที่อ่อนละทวยทุกดวงเราจะให้บริบูรณ์อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าจงยอมรับวันทุกวันอย่างที่มันเป็นลูกเอ๋ยจงยอมรับสถานการณ์ของแต่ละวันและยอมรับสภาพร่างกายของเจ้าหน้าที่ของเจ้าคือเชื่อวางใจในเราอย่างสุดใจและพักสงบอยู่ภายใต้อำนาจครอบครองสูงสุดและความสัตย์ซื่อของเราในบางวันเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นก็มากเกินกว่าที่ร่างกายและกำลังของเจ้าจะรับไหว แต่เจ้ามีทางเลือกสองทางคือเจ้าสามารถเลือกที่จะยอมแพ้หรือยอมพึ่งพาในเรา และแม้ว่าในตอนแรกเจ้าเลือกที่จะยอมแพ้ เราก็จะไม่ปฏิเสธเจ้าหากเจ้าหันกลับมาพึ่งพาในเราดังนั้นเจ้าสามารถเข้ามาพึ่งพาในเราได้ทุกเมื่อ แล้วเราจะช่วยฉุดเจ้าออกมาจากหลุมลึกแห่งความท้อแท้ใจเราจะเทกำลังความเข้มแข็งของเราให้แก่เจ้าและจะมอบสิ่งจำเป็นทั้งสิ้นในแต่ละวันให้แก่เจ้าลูกเอ๋ยจงวางใจในเราโดยการพึ่งพาในฤทธิอำนาจอันยิ่งใหญ่ของเราเถิดอาเมนก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับสวัสดีครับ
ประกาศรับไว้ท่ามกลางพวกเรา ให้พระพรหลั่งไหลท่ามกลางพวกเรา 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 ให้พระคุณความรักที่ลงมา พระวิญญาณรักษาทุกดวงใจ ให้พระพรหลั่งไหลท่ามกลางพวกเรา ให้พระคุณความรักที่ลงมา พระวิญญาณรักษาทุกดวงใจ ให้พระพรหลั่งไหลท่ามกลางพวกเรา ให้พระพรหลั่งไหลท่ามกลางพวกเรา ให้พระคุณความรักที่ลงมา พระวิญญาณรักษาทุกดวงใจ ให้พระพรหลั่งไหลท่ามกลางพวกเรา ให้พระคุณความรักที่ลงมา พระวิญญาณรักษาทุกดวงใจ ให้พระพรหลั่งไหลท่ามกลางพวกเรา ให้พระพรหลั่งไหลท่ามกลางพวกเรา